กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมขออภิปรายในมาตราสามของพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการ ปรับเป็นพินัย ฉบับนี้ครับท่านประธาน เพราะว่ามีการแก้ไข อาจจะแก้ไขเล็กๆน้อยๆแต่ ในมาตราสามนี่ มันเป็นเกี่ยวกับคำนิยาม มีความสำคัญมากท่านประธาน ผมเท่าที่ผมไปอ่านดูไป ศึกษาในข้อมูลของพระราชบัญญัติฉบับนี้ เป็นกฎหมายฉบับเดียว ของรัฐบาลนี้ ที่มีประโยชน์ที่สุดต่อพี่น้องประชาชน ความจริงถ้าดูแล้ว มันเป็นเรื่อง ภาษาใหม่ท่านประธานแรกๆผมเองก็ยังไม่เข้าใจเข้ามาในวับแรกว่าพระราชบัญญัติว่าโดยการปรับเป็นพินัยคืออะไร อย่าว่าแต่ประชาชนเลยสสในสภาแห่งนี้หลายคนยังไม่เข้าใจคำนี้ครับท่านประธาน แต่ความเป็นจริงอ่ะ กฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีการเสนอเข้ามาในสภาแห่งนี้ เพราะว่า เป็นกฎหมายที่ดูแลพี่น้องประชาชน ซึ่งต่อไปนี้ ความผิดเล็กๆน้อยๆซึ่งไม่เกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญาพี่น้องจะไม่ต้องติดคุกพี่น้องจะไม่ต้องเสียเงินอีกแล้ว อาจจะปรับเล็กๆน้อยๆได้ ผมจึงมีความเห็นต้องเอ่ยชื่อท่านท่านกจิตชัยนิคม ซึ่งปรับมีการแก้ไขในมาตราสามซึ่งเป็นข้อความผมขออนุญาตอ่านนิดเดียวตรงตรงนั้นน่ะ เพราะมีความจำเป็นผมต้องอภิปรายให้ท่านสสท่านสวในสภาแห่งนี้เห็นว่าถ้าข้อความนี้เข้ามาเป็นประโยชน์มากครับ เพราะหลายท่านอาจจะไม่คิดเพราะท่านเป็นคนมีตังค์แต่พี่น้องบ้านผมความยากความจนเงินสองบาทสองร้อยห้าสิบบาทเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ไม่เหมือนกับหลายท่าน คือประเด็นของท่านขจิตเนี่ย ผมต้องขออนุญาตท่านประธานอ่านนิดเดียวที่ผมต้องสนับสนุนเห็นด้วย ตรงที่ว่า ข้อความที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งตอนนี้ก็ ก็มีการเอามาทำอยู่แต่ไม่มีกฎหมายรองรับคือตรงประเด็นที่ว่า เพิ่มเข้ามานะว่า ปรับเป็นพินัยหมายความว่าสั่งให้ผู้กระทำความผิดทางพินัยต้องชำระค่าปรับ เป็นพินัยไม่เกินที่กฎหมายกำหนด แค่นี้ครับสั้นๆแต่ว่า พอคุณท่านสสขจิตปรับเข้ามาว่ารวมถึงการบริการสังคม หรือทำงานสาธารณประโยชน์ แทนการชำระค่าปรับเป็นพินัยนี่คือประเด็นที่ผมติดใจเห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะว่า คน ไม่มีตังค์แต่มีแรงงานมีพละกำลังเอากำลังไปทำงานเพื่อสังคม เช่น ไปทำความสะอาดวัดวาอารามไปความความสะอาดห้องน้ำพระ ได้ทั้งกุศล ได้ทั้งประโยชน์จากการใช้แรงงานที่มาทำบุญแล้ว ทำประโยชน์ให้สังคมนี่คือประเด็นซึ่งผมจะต้องกล่าวถึงนี่แหละครับท่านประธานครับ เนื่องจากกฎหมายฉบับนี้เนี่ยพอออกเป็นกฎหมายฉบับเดียว ไปยกเลิก เท่ากับยกเลิกในท่านประธาน คือไม่ได้ใช้เลยไอ้ที่จำคุกตามตารางแต่เก่าน่ะ สองร้อยสิบสองฉบับท่านประธานเห็นไหม ว่าประโยชน์ของกฎหมายฉบับนี้มากมายมหาศาล โดยเฉพาะ อันท้ายๆสามฉบับเนี่ย สามฉบับที่ท่านใส่เข้ามาว่ามี สามฉบับสุดท้ายนี่ ผมมีความเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ฉบับหนึ่งออกตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด มาถึงวันนี้แปดสิบสี่ปี กฎหมายพวกนี้โดยเฉพาะพระ พระราชบัญญัติป่าชุมชนก็ดีพระราชบัญญัติหลายอันที่เกี่ยวกับอุทยานก็ดีป่าก็ดี ถ้ามีกฎหมายฉบับนี้ประโยชน์มากมายมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้ามีก่อนหน้านี้ท่านประธาน พี่น้องผมชาวกาฬสินธุ์สองผัวเมียที่ไปเก็บป่าเอ้ยไปเก็บเห็ดในป่าไม่ติดคุกหรอกครับ เห็นไหมนี่ ผมยังคิดว่าออกช้าไปด้วยนะ ผมถึงต้องชมเชยกรรมาธิการทุกท่านน่ะตั้งใจทำงานแล้วก็รัฐบาลนี้ผมชมเชยมีกฎหมายฉบับเดียวนะครับ พี่น้องบ้านผมนะพี่น้องชาวกาฬสินธุ์เก็บเห็ดติดคุก นี่ถ้านี่คือเป็นประเด็นว่าไม่ต้องปรับไม่จะติดคุกเลยถ้ามีกฎหมายฉบับนี้ ออกช้าไปผมจึงทบทวนไปถึงมาตรา พูดถึงนิดหน่อยท่านประธานถึงแม้จะผ่านมาแล้วเมื่อกี้ผมโหวตให้นะในมาตราสองนี่ ทำไมต้องสองร้อย สี่สิบวัน ทำไมไม่แก้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือหกสิบวันเก้าสิบวันก็พอเพราะความหวังเขารอมาแปดสิบสี่ปีแล้วท่านทำไมต้องยืดไปเท่านั้นเองครับ อันนี้ติติงกันหน่อยให้เป็นข้อสังเกตท่านประธานครับ ผมจึงฟังท่านประธานกรรมาธิการชุดนี้ท่านอาจารย์ใหญ่ผมเนี่ยอาจารย์บวรศักดิ์พูดถึงความจำเป็นย้อนหลังไปถึงอยุธยาหนูว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องที่เจ็บปวดของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ แล้ววันนี้ท่านทำไมต้องยืดเวลาออกไปอีกนี่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และเป็นเรื่องที่ว่าคำว่าพินัยนี่ไม่ใช่แค่คำว่าพินัยหรือวินัยทั้งหลายแต่คือยกเลิกความผิดทั้งหลายแหล่ซึ่งจะติดประวัติของพี่น้องประชาชนไปทั้งประเทศ ว่าได้ทำความผิดแล้วเพราะนั้นมันหมายถึงอาชญากรพิมพ์นิ้วมือสิบนิ้ว ถ้าไม่ถ้ามีกฎหมายชนิดไม่ได้พิมพ์ปานนั้นครับ ติดประวัติอาชญากรเลยนะเพราะกฎหมายสองร้อยสิบเอ็ดฉบับนี้ท่านประธานครับขอบคุณมากครับ